ดีครับคุณ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่ในวันนี้
เป็นยังไงวันนี้เมื่อวานเราคุยว่าจะ rebound ใช่ไหม
ใช่
เออ rebound จริงด้วย rebound ในความคาดหมายเมื่อเช้าทำท่าจะแย่อยู่นะ
อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่งทำท่าจะไม่รอดเปิดบ่ายมาได้ได้อะไรมาช่วยฮะ
ค่ะ ได้ปจีซี
ได้
ปตทค่ะ ซีพีออล
ได้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ ได้อะไรคะพี่
ได้ปูนใหญ่มาก่อน
อ๋อ ปูนใหญ่อยู่ไหนหาไม่เจอเลย
เพราะปูนใหญ่ก็ประกาศงบไง
อ๋อ ปูนใหญ่ดีดขึ้นมาหกบาทค่ะ
แต่เขาประกาศงบแล้วก็จ่ายปันผลด้วยก็เลยช่วยแล้วบังเอิญบังเอิญนะฮะคุณม่อนพอดีพอดีเลยว่ารัฐมนตรีคลังออกมาบอกว่าจะประกาศแผนกระตุ้นเศรษฐกิจหกอย่างหกอย่างเจ็ดอย่าง
อ๋อ ได้ปูน คลังเรานี่นะพี่
มันก็เลย เออประกาศมาช่วงบ่ายในก่อนตลาดเปิดก็เป็นตัว
อ๋อแกแถลงข่าวที่กระทรวง
ช่วยขึ้นมาเป็นตัวกระตุ้น
มาตรการอะไรของของของท่านนะ
ขึ้นมา นั่นแหละอย่างน้อยก็เอาละ sentiment sentiment ดีขึ้น
พี่กะพี่ พี่พี่เอากับเขาไหมพี่อยากได้อะไรบอกเขาไปเลยตอนนี้อยากได้อะไรมา
อยากได้แฮะ
เผื่อเขาจะได้มีทางให้
อืมนะอันนี้มันต้องนั่งดูนะผมว่า
อ๋อค่ะ
ผมว่าทำไงดีอะให้ให้เศรษฐกิจมันฟื้นตัวเอาไงก็ได้นะ
เอาแบบที่พี่อยากได้เผื่อแม้ไปจับฉลากได้
คือว่ามีจับฉลากได้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ก็แบบไปโดนใจโดนเขาเรียกโดนใจ
<laughs> เอาไงก็ได้ให้หุ้นมันฟื้นตัวคุณม่อน
<laughs>
นักลงทุนจะได้สบายใจ
คนหุ้นก็ขอหุ้นเนาะ
เออขอหุ้นดีที่สุดนะ
ขอให้หุ้นขึ้นนะอ่ะ
ขอให้หุ้นเอาว่า
มาตรการอะไรก็ได้ให้เกี่ยวกับหุ้นแล้วหุ้นขึ้น
ใช่เอายังไงก็ได้
มามาท่าน
ทำทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะทำอะไรสักอย่าง
สมหมาย
แต่ว่าแต่ว่าก็เห็นเห็นเอ่อคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกกระตุ้นการใช้จ่ายภาครัฐนะ
ค่ะ
พวกนี้จะเป็นตัวที่เร็วหน่อยนึงนะก็อาจจะทำให้หุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับพวกวัสดุอะไรอาจจะกลับขึ้นมาก็คอยดูดูกันไปนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
คอยดูแต่ดูเห็นวอลุ่มตลาดเองก็ต้องบอกว่ายังไงก็ตามตอนนี้ก็จับสั้นๆไปนะคุณม่อนเพราะว่าหุ้นใหญ่ๆมันก็ยังยังขึ้นมาไม่ชัวร์นะเพราะวอลุ่มตลาดมันน้อยนะ
ค่ะ
นี่คุณม่อนเห็นหุ้นตัวหนึ่งเนี่ย
อะไรพี่
หุ้นตัวหนึ่งที่เพิ่งเข้าเมื่อเมื่อเมื่อวานเนี่ยคือหุ้นอะไร พีเค
ไวโลจิสติก
พีเค
เอาตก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 
พี เค ด้วยคุณม่อนรู้ไหม พี เคทำอะไร
พีเคนั้นเป็นตัวรีไซเคิล
พี เค นี่ทำอะไร
พัดกล
เออ
ทำเครื่องจักรกลนะคะ
ใช่เออนี่แหละพอพูดถึงเครื่องจักรกลเนี่ยในหุ้น
ซิลลิ่งเลยนะโอ้โห
หุ้นในกลุ่มใช่ก็ต้องมาดูว่าถ้าเกิด sentiment ตลาดทั่วๆไปเนี่ยถ้าเกิดพวกหุ้นจักรกลมันมาเนี่ยนะฮะก็ต้องมาดูในกลุ่มว่าในกลุ่มนี้มีอะไรบ้างใช่ไหมเคยสังเกตไหมกลุ่มเครื่องจักรกลเนี่ยทำเครื่องจักรขายเนี่ยมีอะไรบ้าง
ตา ค่ะ อืม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนึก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 ไม่ออกค่ะพี่
เออมีอะไรบ้าง มียูเรกา
โอ้ยูเลกา
มี ยู อี ซี
ยู อี ซียู
ม
อี ซี ทำอะไรเนี่ย
ี ยู อี ซี ก็ทำเครื่องจักรกลเหมือนกันฮะ
อ้าวได้ได้ทำบัญชีวมวลชีวแก๊สอะไรของแกนะ
อันนั้นต่างหากแกแกอยากจะไปทำอะไรที่ที่เพิ่มรายได้ก็ไปทำกัน
โอ้แก story มาสองปีเลยนะเรื่องนั้นอ่ะ
เออเขาแต่งานงานหลักคือทำเครื่องจักร
อ๋อเหรอ
ผลิตเครื่องจักร
จริงอ่ะ
ใช่ใช่ทำโครงสร้างในเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆคล้ายๆกับพัดกลเลยฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อีกตัวคือตัว ที เอ็ม ซี ตัวนี้ก็เครื่องจักรเหมือนกัน
อ๋อนี่นี่อันนี้คุ้นๆอยู่นะมันขึ้นมาหลายวันแล้ว
เออ ที เอ็ม ซี ทีนี้ทีนี้ว่า คุณม่อนสังเกตให้ดีนะว่าหุ้นเนี่ยตอนนี้มันจะมาเป็นกลุ่มๆบางทีก็เอามากลุ่มเหล็กก็กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มโฆษณาก็มาเป็นกลุ่มอย่างวันนี้กลุ่มโฆษณาอะไรมา
ค่ะ
ที เอสเอฟมา
อาร์ เอสป่ะ
ใช่ไหมที
อ่า
เอส เอฟ ก็วิ่งนำมา
T ที หกสิบห้า
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ
อืม
ฮะ กลุ่มเหล็กก็มาคอยดูกันบางสะพานก็เริ่มขยับขึ้นมา
ค่ะค่ะ
ทีนี้พอมาดูพอผมเห็นว่าหุ้นในกลุ่มเครื่องจักรมันมาเนี่ย
กลุ่มเครื่องจักรมา
แล้วแล้วมันตัวนึงมันจะลิ่งไปเนี่ยไอ้ตัวที่คล้ายๆกันน่าจะจับมาเล่นนะ
เอาเอาเอาจับตามจับจับยามสามตาไปเลยพี่
เห็นไหม ตัว ตัว พี เค เนี่ยข้อดีก็คือว่า พี อี มันต่ำมาประมาณแปดเท่า เพราะตัวที่มันรองลงมาจาก
เดี๋ยวดู
พี เค นะที่แบบว่า
P
พี อี ต่ำเหมือนกันในกลุ่มเนี้ย
ค่ะ
อ่า ยู อี ซี
ยู อี ซี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ยู อี ซี ก็นี่เมื่อกี้ถามที่พูด Unimit นี่แหละที่คุณม่อนบอกว่าเขาจะทำชีวมวลด้วยเนี่ย
ค่ะค่ะ
พี อี ของเขาเนี่ย รองจาก พี เค นะ พี เค ประมาณแปด ยู อี ซี นี่สิบเอ็ดเท่า
อะไรนี่มันแต่ม่อนเห็นร้อยเท่าคืออะไรเนี่ย
สิบ สิบหนึ่ง อะไรตัวไหนเทรดร้อย เท่า
U U E C โอ้โทษโทษเป็น ยู เอ ซี ขออภัยยู
เอ อยู
อี ยูอี
เอซีนี่
อุ้ยดูสิ เกือบเคาะผิดละ
ยู เอซี นี่พลังงานไปแล้ว
โอ้ยสามบาทห้าสิบสี่
ถ้าดูตามนี้นะเออใช่ถ้าดูตามนี้ผมว่า
คนละตัวค่ะ ขอโทษ
นักลงทุนไปจับตัว
อ่ะ ยูอี
จับตัวรองคือ ยู อี ซี Unimit เรียก Unimit เครื่องจักร
สามบาทห้าสิบสี่สตางค์นะคะ
ใช่แล้ว พี อี สิบเอ็ด เท่า เอ่อแล้วก็ถ้าเกิด Unimit เนี่ยนะไปทำพลังงานด้วยเนี่ย มันก็ยิ่งเป็นตัวเพิ่มรายได้ของเขา
ค่ะ อ๋อฮะ
นะฮะ
เออเขาทำพลังงานจริงๆเหรอ
ลองดู
นี่ม่อนพูดแบบไปคนละตัว
มีฮะมีมี ยู อี ซี เขาก็เล็งทำพลังงานเหมือนกัน
อ้าว เอาเหรอ
เมื่อกี้คุณม่อนไปคิดถึง ยู เอ ซี ใช่ไหม
ใช่ใช่
United United Absorb Absorbent พิจิติ
ค่ะค่ะ
นี่คือ Unimit ยู อี ซี คนละตัวกัน
อันนี้ของใครกับพี่เนี่ย
ยู อี ซี ของใครนะฮะ
อือฮึ
ก็ ยู อี ซี เนี่ยของ ทุนอะไรดีอะ
ไม่รู้จัก
เอ่ยชื่อว่าน่าจะรู้จักคุณ คุณไพศาล คุณไพบูลย์คุณไพบูลย์คุณไพบูลย์
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก คุณไพบูลย์
นะฮะ
เอ๊ะ แก่ๆแล้วไม่ใช่เหรอ ไปไหนล่ะ
โอ้ยังหล่อฮะยังหล่อยังหล่อนะฮะเรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าดูดียังดูดีนะ
<laughs> คนละบูลหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ๋อ
นะฮะ
เออ เป็นผู้บริหารที่นี่นะ
เป็นผู้บริหารนะ
เอาพี่เด็กแนวรู้จักดีนี้
ก็ ก็ลักษณะของทอมคอมมิวนิสต์อะไรอย่างนี้ฮะคุณม่อน
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะพี่
ถ้าผมว่า ยู อี ซี เนี่ยเงียบ Unimit นะ Unimit เดี๋ยวจะเพี้ยนไปเป็น
ค่ะ
ยู เอ ซี
ค่ะ
Unimit ผมว่าเงียบมานานราคาลงมานิ่งแล้วแล้วพอ
อืม นอนมายาว
พีเค พอพี
ค่ะ
เค มันมาเล่นเนี่ย
อืม
ผมว่า Unimit เนี่ย solid กว่านะก็คือเพราะว่า
ค่ะ
Unimit อยู่ในตลาดแล้วไม่ไม่ต้องแผนแผนฟื้นฟูอะไรเลย
อืม
นะ ดีไหมลองดูลองลองจับจังหวะดูเพราะว่าแนวต้านไปแล้วกันสัก สามจุดเจ็ดหก เป็นแนวต้านของตัว ยู อี ซี นะฮะอยู่ในกลุ่ม เอ็ม เอ ไอ นะฮะ ซื้อตรงนี้ไปเนี่ย แนวคัดแนวคัดตรงนี้อยู่ประมาณสักสามสี่ศูนย์ถ้าลงมาตรงนั้นแล้วเลิก ลงมาเลิกครับ
อืม
ส่วนพัดกล พี เค เนี่ย ถ้าคนไม่รู้จังหวะผมว่าอย่าเข้าไปเสียบเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหุ้นเพิ่งเข้ามาเทรดใหม่สองวันเนี่ย บางทีบางทีเรายังไม่มีสถิติอะไรที่มันชัดเจน
อืม
นะฮะ ลองดู ถ้าเกิดอยากจะจับตามก็ลองดู ยู อี ซี Unimit ตัวหนึ่งนะครับ
อืม
ส่วนตัวเมื่อวานตัวอะไรนะเมื่อวานที่ให้ไปตัวเกียรติเกียรติธนานะฮะเมื่อวาน
ตัว เกียรติเกียรติธนาค่ะพี่
ก็ผมว่ายังถือได้ แล้วก็อีกตัวคือตัวอาควาตัวอาควาก็นิ่งๆนะฮะเมื่อวานบอกว่าเปลี่ยนตัวเล่นไปถ้าเกิดว่ามันนิ่งเปลี่ยนตัวเล่นไป
ค่ะตัวที่ต่ำ
ไม่เสียหายอะไร
ค่ะ อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ฝาก Unimit นะฮะ
ค่ะ ค่ะอยู่
ยู อี ซีอย่าข้อผิดนะ
<laughs> ทีนี้ราคาพี่ให้ไปยังราคา
นะครับ ยู อี ซี ก็เมื่อกี้ให้แนวต้านไว้ สามจุดเจ็ดหก ครับ
อ๋อแค่นั้นเองนะฮะสามจุดเจ็ด
โอ้แค่นี้ก็เยอะแล้ว
โอเคค่ะ
ตลาดแบบนี้นะฮะ
ฮ่าฮะ
สามจุดเจ็ดหก นี่ก็อีกประมาณสิบกี่ช่องอะตั้งสิบกว่าสิบช่องนะฮะ
ค่ะ อ๋อสิบช่อง
นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณซื้อ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะพรุ่งนี้วันหยุดนะครับคุณม่อน แต่ว่าวันศุกร์ตลาดเปิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรา
เอาแล้วแล้วแล้วลองลองให้พี่เด็กแนวมองสิสุกเขียวหรือแดง
นั่งพิมพ์ ศุกร์ผมว่าตลาดก็ยังยังเขียวอยู่ฮะ
อ่า พี่เด็กแนวมองเขียวนะ
ยังเขียวเพราะว่าเพราะว่าแนวการเด้งของตลาดมันจะเด้งประมาณสองเปอร์เซ็นต์นะฮะสองคือประมาณนักสี่จุดสองห้า สี่จุดสามศูนย์ครับประมาณนั้นนะ
สี่จุดสอง
จากตรงจากตรงเมื่อเช้านะ
สี่จุดสามศูนย์
ลองดูลองดูวันศุกร์วันศุกร์ก็เป็นวันที่เรา take profit กัน
อ๋อค่ะค่ะได้ได้
ครับผม วันนี้ฝาก
ค่ะ
ยู อี ซี ครับคุณม่อนครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะนั่นก็